และที่จังหวัดอำนาจเจริญนะครับก็ได้มีการปล่อยขบวนประชาชนชุดที่ 2 เช่นเดียวกันนะครับก็ได้เดินทางเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทครับ เมื่อวานนี้ครับ 23 ธันวาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกา ที่สถานีบริการน้ำมันปตทบ้านทุ่งสว่าง ตำบลบุง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ นายเสนีสมเขียวหวาน ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ พร้อมด้วยนายไพฑูรย์พรหมสอน รองผู้ว่าราชการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการครับเดินทางมาพบปะ ให้กำลังใจประชาชนชาวจังหวัดอำนาจเจริญ ชุดที่ 2 จำนวน 750 คน ที่สิเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร เพื่อเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท โดยได้กล่าวพบปะตรวจเยี่ยมติดตามความพร้อมในด้านต่างๆ พร้อมให้การเดินทางเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ปลอดภัย และสมพระเกียรติ ซึ่งจังหวัดนะครับก็ได้มีการร่วมกันบูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่ทั้งฝ่ายปกครอง ตำรวจ สาธารณสุข และจิตอาสาพระราชทาน ดูแลพี่น้องประชาชนตั้งแต่จุดรวมพลจนฮอดการออกเดินทาง พร้อมตรวจสอบความพร้อมของยานพาหนะ ระบบความปลอดภัย พนักงานขับรถ เจ้าหน้าที่ประจำรถ รวมถึงทีมแพทย์ พยาบาล อาหาร เครื่องดื่ม และจุดพักระหว่างทาง เพื่อให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายสูงสุดตลอดการเดินทาง จากนั้นครับก็ได้ร่วมกันปล่อยขบวนรถเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร เพื่อเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท ซึ่งทางจังหวัดอำนาจเจริญครับจะมีกำหนดเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเทื่อที่ 3 ในวันที่ 12 มกราคม 2569 จำนวน 750 คน และเทื่อที่ 4 ครับในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 จำนวน 750 คนครับ